เปิดกฏหมายเป็นนายกครบ แปด ปีจะต้องพ้นจากตำแหน่งที่มานายกเถื่อนย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและดำรงตำแหน่งติดต่อกันมาโดยลำดับถึงแม้กฎหมายรัฐธรรมนูญจะมีการปรับปรุงในปี สองห้าหกศูนย์ แต่ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า เป็นเวลา แปด ปีแล้วที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า ประชาชนรวมตัวกันชุมนุมเพื่อกดดันและขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทำเนียบรัฐบาลและอีกหลายพื้นที่อีกฟากฝั่งของคณะหลอมรวมประชาชนจัดกิจกรรมหยุด แปด ปีประยุทธ์ณลานคนเมืองศาลาวกลางกรุงเทพมหานครต้องการให้นายกลาออกก่อน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า และผู้นำชุมนุมปักหลักเขาดาวนับถอยหลังไล่นายกเถื่อนจนถึงเวลาศูนย์นาฬิกาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาดำเนินมาถึงปีที่ แปด แล้วแต่ยังไม่มีวี่แววที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะลาออกตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งห้าแปด ได้ระบุไว้ว่ามาตรา หนึ่งห้าแปด พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สามสิบห้า คนประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกันนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเก้า ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่งมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำมาตรา สองหกสี่ ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนมาตรา สองหกสี่ ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้โดยเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญสอดคล้องกับถ้อยคำตามลายลักษณ์อักษรของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง และมาตรา สองหกสี่ ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า เป็นข้อถกเถียงกันเรื่องวันดำรงตำแหน่งว่าให้เริ่มนับตั้งแต่วันเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ คือมิถุนายน สองห้าหกสอง ถ้าสมัยนี้อยู่จนครบวาระในปี สองห้าหกหก จะเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้าอีกหนึ่งสมัยจนถึงปี สอง ห้าเจ็ดศูนย์ กรณีนายกรัฐมนตรี แปด ปี จะเป็นวิกฤตของประเทศอีกครั้งหนึ่ง และอาจจะนำมาซึ่งความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเกิดขึ้น ศาลรัฐธรรมนูญคือองค์กรเดียวที่จะชี้ขาดเรื่องนี้ และไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร ขัดหรือค้านสายตาของสาธารณชนหรือไม่อย่างไรก็ตาม คำวินิจฉัยอันนั้นถือเป็นอันสิ้นสุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณค่ะ